กิจกรรมความเพียร ห้า ครั้งที่ สิบสี่ วันที่ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คลิปที่ สาม บทที่ เจ็ดถึงสิบเอ็ด สาธุ อิติปิโสภควาระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิติโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจัตตังเวทิตโพวินยูหิหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทางจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุครา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวโรโอระหังปะโพตัญจะมหาราชาตวังมังโปสาธุโนทีปังกาเรเทโวสุโปเสทิกิจิ เทโวเยสาโกปัจชังทาสมิงกินเนวาทาตาปิยังกันตังสาริปุตโตภวันตุเมสิทธิลาภังชนา นะเยมณีจินดาปิยังจะทะนัง จัทนังสาเพชนาพหูชนาปิยังมะมะสากาตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรังหิตัง เทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินานาสันตุปัตถวาสาเพ ทุขาปวูสเมหนตุ เตสกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรังปริราหูปสมนังธรรมเตเชนะโสทินานาสันตุปัตถวาสาเพพยาวูปสเมนตุเตสากตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรังอาหุเนยังปาหุเนยังสังคเตเชนะโสทินานาสันตุปัตถวาสาเพโรคาวูปสเมนตุเต อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสาธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสานทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายะ ปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทางจาตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติจินดามณีปิยังมันตังยสังทาสังโกนางอุปนันอุปสานติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปโพตานจะมหาราชา ราชา ตวังมังโปสาธุโนทีปังกาเรเทโวสุโปเทสิจิต กิจจิเทโวเยสาโกปัจชังทัสมิงกินเนวาทาตาปิยังการตังสาริปุตโตภวันตุเมสีทิลาพังชนานเยมณีจินดาปิยังจัทนัง สาเพชนาพหูชนาปิยังมะมะสากาตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินานาสันตุปัทถวาสาเพทุขาวูปสเมนตุเตสากตวาธามรัตนังโอสถังอุตตมังวรังปะ ปริราหูปัสมนังธรรมเตเชนะโสทินานาสันตุปัทถวาสัพเพพยาวูปสเมนตุเตสากตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรังอาหุเนยังปาหุเนยังสังคเตเชนะโสทินานาสันตุปัทถวาสัพเพโรคาวูปสเมนตุเต อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยาทิทังจาตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติ จินดามณีปิยังมันตังยสังทาสังโกนะ อุปาสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปโพตัญจะมหาราชาตวัง มังโปสาธุโนทีปังกะเรเทโวสุโปเสธิกิเจ กิจจิเทโวเยสาโกปาชังทาสมิง กินเนวาทาตาปิยังการตังสาริปุโตภวันตุเมสิทธิลาภังชนานะเยปิมณีจินดาปิยังจะ ทะนังสาเพชนาพหูชนาปิยังมะมะสากาตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเช พุทธเตเชนะโสทินานาสานตุปัทถวาสาเพทุขาปวูสเมนตุเตสากาตวาธามรัตนังโอสถังอุตตมังวรังปริรา หูปสมะ ปริราหูปสมะนังธรรมเตเชนะโสทินานาสาตุปาทวาสาเพพยาวูปสเมนตุเตสากตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรังอาหุเนยังปาหุเนยังสังคเตเชนะโสทินานาสานตุปาทวาสาเพโรคาวูปสเมนตุเต จบคลิปที่สามครับ